สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ประชาธิปัตย์ปลื้ม มีสมาชิกมากสุด ลุยต่อเนื่องตั้งตัวแทนและสาขาเต็มพื้นที่ รองรับการเลือกตั้ง นายราเมศ รัตนเชวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงข่าวที่ระบุถึงการตรวจสอบข้อมูลของพรรคการเมือง ที่ยื่นจดแจ้งจัดตั้งพรรคกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่ยังดำเนินการอยู่ ข้อมูลล่าสุดพบว่ามีจำนวน 83 พรรคการเมือง และพรรคประชาธิปัตย์ที่มีนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์เป็นหัวหน้าพรรค มีสมาชิกพรรคมากที่สุด สาขาพรรคการเมือง 18 สาขา ตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด 312 ราย กล่าวว่า ขอขอบคุณประชาชนที่สมัครเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เพื่อเข้ามามีส่วนร่วมกับพรรคจนทำให้พรรคมีจำนวนสมาชิกพรรคมากเป็นอันดับที่ 1 จากพรรคการเมืองทั้งหมด 83 พรรคการเมือง และข้อมูลสำคัญที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยก็คือพรรคมีสาขาพรรคและตัวแทนพรรคประจำจังหวัดประจำเขตการเลือกตั้งมากที่สุด รวมเป็นจำนวน 330 เขต เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ ความสำคัญของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ต้องการแค่จำนวนสมาชิกพรรคที่มากขึ้น แต่อยากให้ประชาชนที่สมัครเป็นสมาชิกพรรคได้มีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดทิศทางและยุทธศาสตร์ของพรรค การร่วมกันในการกำหนดนโยบาย ร่วมในการคัดเลือกตัวผู้สมัคร ส.ส.ตามกฎหมาย ที่สำคัญร่วมเป็นกลไกสำคัญในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและประเทศ สมาชิกพรรค และร่วมสืบสานและถ่ายทอดอุดมการณ์ของพรรค เพื่อให้พรรคได้ก้าวต่อไปข้างหน้าบนพื้นฐานหลักคิดในสิ่งที่ดีที่ได้ประกาศตั้งต้นเป็นอุดมการณ์ โดยมีการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ของบ้านเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ก็จะมีความทันสมัยในทุกๆเรื่องที่มีความสอดคล้องกับอุดมการณ์ของพรรคที่ได้ประกาศไว้ สิ่งที่สำคัญที่ไม่มีวันล้าสมัยคือ ความซื่อสัตย์สุจริต ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมุ่งมั่นทำงานให้กับพี่น้องประชาชนและประเทศ นายราเมศกล่าว ทั้งยังกล่าวต่อว่า นายจุรินทร์ยังคงให้บุคลากรของพรรคเดินหน้าหาสมาชิกเพื่อร่วมงานกับพรรคให้ได้มากที่สุด จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมกับพรรค โดยการสมัครสมาชิกพรรคที่สำนักงานใหญ่ ผ่านตัวแทนพรรคประจำจังหวัด สาขา และสส อดีตสส ร่วมเป็นหนึ่ง ร่วมเป็นเจ้าของพรรคประชาธิปัตย์ และร่วมสร้างพรรคด้วยกัน พิธา ประกาศพร้อมสู้ จังหวัดภาคตะวันออก กติกาเลือกตั้งใหม่ก็พร้อม ดันพรรคเป็นสถาบันการเมือง ที่ห้องประชุมโรงเรียนเขาสมิงวิทยาคม อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรค ประกอบด้วย นายวุฒินันท์บุญชู จังหวัดสมุทรปราการ นายธีรชัย พันธุมาศ นางสาวสิริกัญญาตันสกุล นางอมรรัตน์โชคปมิตต์กุล นายสุรเชษฐ์ปรินวงศ์วุฒิ และนางวรรณิกาไม้สน ร่วมเวที หัวหน้าพรรคก้าวไกล ร่วมรับฟังความคิดเห็นของภาคเอกชน ที่นายศักดินัย นุ่มหนู สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตราด เป็นผู้จัดขึ้น โดยมีภาคเอกชนหลักของจังหวัดตราดเข้าร่วมกว่า 30 คน ก่อนเข้าร่วมเวที นายพิธาได้ให้สัมภาษณ์ว่า การเดินทางมายัง 3 จังหวัดในภาคตะวันออก ครั้งนี้มาด้วยหมวกหลายใบ ใบหนึ่งก็คือ ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาของพรรคอนาคตใหม่ ได้รับการไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน ทั้งปราจีนบุรี ระยอง แพ้ไปนิดเดียว จันทบุรีได้ทั้ง 3 เขต จังหวัดตราดได้ 1 เขต ซึ่งการเดินทางมาก็เพื่อทำงานการเมืองที่ต่อเนื่อง และต้องการรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพื่อนำไปแก้ไข ทั้งราคาผลผลิตทางเกษตร การท่องเที่ยว หรือปัญหาโควิด-19 สถานการณ์ที่น่าห่วง และต้องนำไปแก้ไขก็คือ สถานการณ์โควิด-19 ที่จังหวัดปราจีนบุรี และจันทบุรี ที่เพิ่มสูงขึ้นถึง 20% หรือ 450 คน ซึ่งถือว่าทุบสถิติ ส่วนจังหวัดตราด 8% ยังโชคดี ทั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นว่าการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ยังมีปัญหา เพราะส่วนกลางไม่เข้ามาสนับสนุนในท้องถิ่น รวมทั้งงบประมาณไม่มีหรือมีน้อย จึงต้องเร่งดำเนินการแก้ไข อีกด้านหนึ่งคือ ได้มีการพบปะพูดคุยกับว่าที่ผู้สมัครของพรรค สมาชิกพรรค และผู้สนใจการเมืองในพื้นที่ ที่มีความฝันในการทำงานการเมือง ซึ่งทางพรรคก็ยังไม่มีผู้สมัครครบในทุกเขตเลือกตั้ง จึงต้องมาหารือและกำหนดเป้าหมายการทำการเมืองกัน ซึ่งทีมพรรคประชาธิปัตย์ประกาศว่าในจำนวน 9 ที่นั่งในภาคตะวันออก มีโอกาสสูงที่จะได้รับทั้งหมด ก็เป็นเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ แต่เราพรรคก้าวไกล เราทำงานการเมืองเพื่อคนส่วนใหญ่ของประเทศ แต่ใน 3 จังหวัดในภาคตะวันออกมีความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร เพราะการมีครบทั้งน้ำ ทะเล ภูเขา ทั้งถนนมอเตอร์เวย์ มีท่าเรือ มีวัตถุดิบ แต่เรื่องการบริหารจัดการจะทำให้เกิดความสำเร็จได้ คือการเลือกผู้แทนราษฎร และการเลือกผู้นำเข้าไปบริหารจัดการให้เกิดความสำเร็จ การเลือกผู้นำประชาชนต้องเลือกผู้ที่จะปรับปรุง หรือผู้เจียระไนเพชร ให้งดงามเหมือนที่จังหวัดตราดเลือกผู้แทนราษฎรของพรรคที่มีคุณภาพ นายพิธากล่าวอีกว่า ในส่วนของกติกาเลือกตั้งที่มีบัตร2ใบนั้น เรามักจะคิดว่าพรรคใดจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบ ซึ่งพรรคก้าวไกลไม่ได้สนใจ แต่เราพร้อมที่จะปรับตัวและเรายังมีเวลา และจะต่อสู้ทุกมิติทุกกติกาแน่นอน เพราะหากเราเป็นรัฐบาลที่ดี อำนาจจะต้องอยู่ที่ประชาชน แต่หากเราจะกำหนดกติกาอะไรออกมา เพื่อให้ตัวเองได้เปรียบก็เป็นเรื่องของเขา แต่เราก็ไม่บ่น เราพร้อมจะสู้ไม่ว่าจะ 400 หรือ 100 เพราะพรรคก้าวไกลมีวิธีการสู้ เพราะปลายทางของเราคือสถาบันการเมืองที่เคารพกฎหมาย สำหรับคะแนนนิยมของผมและของพรรคนั้น จะเก็บไว้เป็นกำลังใจ และทำงานให้หนักมากขึ้น แต่ไม่ได้ประมาท ท่ามกลางวิกฤตการณ์การเมือง ทีมผมก็ต้องมีการพิสูจน์ถึงภาวะผู้นำ วิสัยทัศน์ในการทำงาน และไม่ว่าจะมีคะแนนมากน้อยเพียงใด ก็จะทำงานให้มากกว่าเดิม นายพิธากล่าว ไพบูลย์ แง้มร่างกฎหมายลูกเลือกตั้ง แก้ประเด็น 4 ประเด็น นายไพบูลย์ นิติตะวัน สส.บัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ให้สัมภาษณ์ถึงการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้งสส และพรป.พรรคการเมืองว่า ขณะนี้ร่างเสร็จแล้ว รอนายวิรัช รัตนเศรษฐ์ สส.บัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล หารือกับวิป3ฝ่ายก่อน เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีการพิจารณาในการประชุมร่วมรัฐสภา เพื่อเสนอแก้ไขกฎหมายลูกทั้งสองฉบับ ในชั้นนี้ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการภายในอย่างครบถ้วน ต้องรอการหารือของวิปทั้ง3ฝ่ายก่อน เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าจะมีการแก้ประเด็นใดบ้าง นายไพบูลย์กล่าวว่า มีเรื่องบัตรเลือกตั้ง2ใบ จะแก้ไปตามรัฐธรรมนูญ เพราะรัฐธรรมนูญที่เสนอโดยพรรคประชาธิปัตย์ มาตรา 91 วิธีคำนวณสสบัญชีรายชื่อ ก็ใช้ถ้อยคำมาจากรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมปี 54 สมัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแก้ไข โดยใช้ถ้อยคำ คือใช้คะแนนรวมให้เป็นสัดส่วนสัมพันธ์กันโดยตรง กับคะแนนของทั้งประเทศ ซึ่งเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา 98 ของรัฐธรรมนูญปี 54 ซึ่งในกฎหมายลูกก็เขียนตามรัฐธรรมนูญพรป.ก็เขียนออกมา เรื่องการนับคะแนนก็นับคะแนนรวมทั้งประเทศ เมื่อเสร็จแล้วนำมาหารด้วยจำนวนสส และในปี 64 นี้ การแก้ไขมาตรา 83 มันจะเหลือสส 100 คน แล้วนำมาหารจากคะแนนรวมทั้งประเทศ ก็จะได้คะแนนที่สสพึงมีต่อ 1 คน ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ